หลังจากนั้นก็จะเป็นไม่เกินการอบรมเรื่อง สามโมงครึ่งถึงสี่โมง จะพยายามนะครับ อบรมออนไลน์
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดุษฎีบุญธรรมนะครับมาจากช่อง ABT นะครับเพื่อนกันนวัตกรรมชุมชนนะครับวันนี้เราจะพามาชมแผนงานในการดำเนินงานแผนงานเรื่องการยกระดับห่วงโซ่คุณค่ามะขามครับในรูปแบบสะดวกในธีมที่ว่ามะขามสามเกลอนะครับมะขามสามเกลอก็คือมีอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์และก็เลยนะครับโดยที่ว่าช่วงเช้าเรานะครับเรามีการให้ความรู้กับกลุ่มชาวบ้านเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนการจัดการทางการเงินนะครับเพื่อให้เกษตรกรมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับส่วนช่วงบ่ายนะครับเราจะพาเขาไปฝึกอบรมเรื่องการกรีดมะขามนะครับทำยังไงนะครับ ให้มะขามที่จะขายเหมาสวนนะครับไร่ละประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ทำยังไงให้เพิ่มมูลค่าได้ถึง สองแสน บาทต่อไร่เราไปชมกันครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับป้ากมลรัตน์เท้าน้อยนะครับจากกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปผลไม้บ้านเสี้ยวนะครับก็คืออยากทราบว่าที่มานะครับป้าว่ามะขามฟากท่าเป็นมายังไงบ้างครับ
ค่ะ เอ่อ คือที่ผ่านมาของมะขามบ้านเสี้ยว มะขามฟากท่านะคะ เรามีการปลูกตั้งแต่ปี สี่เจ็ด แล้วนะคะเนาะ ยี่สิบ กว่าปีนะคะ เราก็ประสบปัญหาเรื่องการตลาดอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เลยมาตั้งกลุ่มแปรรูป เอ่อ ผลไม้ขึ้นมาเพื่อรองรับผลผลิตมะขามจำนวนมากของจังหวัดอุตรดิตถ์เราค่ะ
กิจกรรมวันนี้นะครับที่มีนักวิจัยเข้ามาช่วยเรื่องของการยกระดับห่วงโซ่คุณค่ามะขามโดยจัดกิจกรรมในเรื่องของการสร้างนักแปรรูปเบื้องต้นนะครับไม่ทราบว่ากลุ่มได้รับอะไรบ้างครับจากกิจกรรมนี้
ค่ะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมอาจารย์จากมหาลัยราชภัฏ แล้วก็ร่วมกับจังหวัดเลยเพชรบูรณ์นะคะ คือโครงการนี้ได้ตอบโจทย์ของกลุ่มเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะที่ผ่านมากลุ่มมีปัญหาเรื่องการ ผลิต เรามีออเดอร์เยอะอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะผลิตให้ พอได้รับโครงการดีๆจากทีมอาจารย์นะคะ เราก็ สามารถที่จะสร้างเครือข่ายให้สมาชิกในชุมชนนะคะ มีทักษะในการกรีด แล้วก็สามารถที่จะแปรรูปส่งเพียงพอกับความต้องการของตลาดนะคะ เพียงคุณสั่งเราพร้อมส่งค่ะ
แล้วป้ามองว่าในอนาคตครับของกลุ่มนะครับของมะขามฟากท่าบ้านเสี้ยวเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
เราก็จะได้มี เอ่อ ผลผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ นำสู่ เอ่อ ผู้บริโภคนะคะ เราก็จะมีเพียงพอกับความต้องการของตลาดค่ะ แล้วต่อไปเราก็จะ เอ่อ สร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนนะคะ ก็ทำให้เจ้าของสวนมะขาม คือกรีด มาส่งเราเพิ่ม รายได้ของในครัวเรือนค่ะ
ครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าคุณป้ามากเลยนะครับกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นได้ถ้าไม่ใช่กลุ่มนะครับก็คือกิจกรรมนี้ก็คงเกิดขึ้นไม่ได้นะครับผมก็หวังว่าในอนาคตนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมนี้นะครับจะช่วยกระจายรายได้นะครับให้กับกลุ่มชาวบ้านที่อยู่ใน จังหวัดอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์และก็เลยนะครับ เป็นการกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมนะครับผมขอบคุณมากครับถ้าไงวันนี้ผมขอขอบคุณช่อง เอ บี ที ด้วยครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ